เอานี่ครับพี่น้องครับเสียงสัญญาณนะครับ ของการเริ่มต้นนะครับในการเกี่ยวข้าว สำหรับเฟส2นะครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับเนี่ย ซึ่งหลังจากคลิปก่อนนะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันว่า สำหรับข้าว ที่จะทำการเกี่ยวนะครับสำหรับเฟส2นี่นะครับ มีข้าวสายพันธุ์อย่างแน่แล้วเนาะครับเนาะสำหรับเฟสที่2ก็คือเหลียงๆอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่ ทั้งหมด5แปลง5สายพันธุ์ครับ ซึ่งประกอบไปด้วยข้าวกข79กข85กข87นะครับสำหรับข้าวเจ้าเนาะส่วนข้าวเหนียวครับประกอบไปด้วย ข้าวเหนียว CP ตอง8ครับพี่น้องและข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ สำหรับเฟสที่2ของเรานะครับโดยเริ่มต้นนะครับเสียงสัญญาณแตร ของรถเกี่ยวนะครับ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับสำหรับตอนนี้เนาะ ที่กำลังทำการเกี่ยวในแปลงแรกนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะนั่นก็คือข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่ ข้าวกข85ครับผม ซึ่งเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่หนุ่มขวัญชัยนะครับอยากสินำเสนอนะครับเพราะว่า เพิ่งทำการเพาะปลูกนะครับอยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับผม เป็นแปลงแรกนะครับของตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งอยู่แถวพื้นที่แถวนี้นะครับบ่ทันได้มีผู้ใดนะครับ ได้ทำการเพาะปลูกเนาะ สำหรับปีนี้ครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกเนาะ ซึ่งก่อนเฮาสิเว้าจานะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องพ้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับ สำหรับทีมงานรถเกี่ยวนะครับไอ้หนุ่มรถเกี่ยวของเรานะครับ ไอ้เสือเหลืองนะครับมาในรถเกี่ยว สีเหลืองครับพี่น้องครับเนี่ย เอาบาทที่นี่เขามาเว้าจากันต่อนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ข้าวกข85ครับ รับรองสายพันธุ์จากกรมการข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเพิ่มเติมข้อมูลนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยเบิ่งห่วงครับพี่น้องครับ กข85นะครับเป็นข้าวที่ไม่ไวต่อแสงครับ ซึ่งสามารถปลูกได้นะครับทั้งนาปีแล้วก็นาปังครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับเฮามาเว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของข้าวกข85กันต่อนะครับ เป็นข้าวที่ไม่ไวต่อแสงครับพี่น้องครับเนี่ย แล้วมีการแตกกอได้ดีมีรวงที่ใหญ่แล้วก็มีระแงะที่ถี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และก็อายุการเก็บเกี่ยวนะครับ105วัน ถึง110วันนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ข้าวกข85ครับพี่น้องครับ และนอกจากนั้นนะครับคุณสมบัติอีกประการหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญ อีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลักษณะเด่นของข้าวกข85นะครับ นั่นก็คือเป็นข้าวที่ทนต่ออากาศหนาวครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งสามารถที่ทนต่อหนาวได้นะครับอุณหภูมิถึง14องศาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์กข85เนาะ และนอกจากจุดเด่นหรือว่าคุณสมบัตินะครับที่ผมได้เว้าจาให้พ่อพี่น้องป้องปายได้รับฟังกันแล้วนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์กข85นะครับอีกหนึ่งคุณลักษณะที่มีความสำคัญนะครับ นั่นก็คือเรื่องของผลผลิตครับพี่น้องครับนี่ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ ผมได้เว้าจาให้พ่อพี่น้องป้องปายได้รับฟังกันนะครับว่าเป็นข้าวที่ รวงใหญ่รวงโตครับผมพี่น้องครับนี่ มีระแงะที่จับกันทีครับนี่ ก็เลยส่งผลให้ผลผลิตนะครับ ของ ข้าวกข85นะครับ ได้ผลผลิตต่อไร่สูงครับพี่น้องครับนี่คือคุณลักษณะ ที่มีความสำคัญที่สุดนะครับอีกประการหนึ่งคือของกข85ครับผมเอานี่ครับพี่น้องครับเนี่ย สำหรับอุ้มที่2นะครับข้าวกข85ครับพี่น้องครับหลังจากอุ้มแรกครับพี่น้องครับเนี่ย อุ้ยเป็นตาสอนให้นะครับเนาะ
นี่เลือดออกเลยวะ
เป็นตาสอนให้ครับสำหรับข้าวสายพันธุ์กข85ครับพี่น้องครับเนี่ย
ยัง
อุ้ยแดงจึงครึ่งอยู่ครับเนี่ย สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม
ก็ว่ายัง
เอามาอุ้มที่2นะครับสำหรับตอนนี้เนาะ ได้รับทราบว่าเต็มอุ้มพอดีครับผมแต่ว่าอุ้มแรกนี่ล้นมันต่อ ส่วนอุ้มที่2นี่เต็มอุ้มพอดีครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่แดงองตรงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับข้าวกข85ของเรานะครับผม สำหรับข้าวกข85ครับพี่น้องครับนี่ อุ้ย นี่ครับนี่เอาส่วนผลผลิตนะครับสำหรับพื้นที่ประมาณ1ไร่เศษๆนะครับ เดี๋ยวทำการเกี่ยวออกมาแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ1ไร่เศษๆเนาะที่เขาทำการเกี่ยว เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวกข85เนาะ ครับส่วนที่ได้ น้ำหนักโดยรวมนะครับทั้งเบิดนี่ได้จักกิโลได้จักตันนะครับ เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิมาแจ้งให้พี่น้องป้องปายนะครับได้รับทราบนะครับในโอกาสต่อไปเนาะ 0899428684 นะครับทั้ง ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ ข้าวกข85นะครับ เพื่อเสียไปใช้ในพื้นที่เพื่อเสียไปเพาะปลูกนะครับในพื้นที่ของพี่น้องป้องปาย ทั่วไทยนะครับก็สามารถที่จะประสานมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ 0899428684 ทั้ง ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม สำหรับตอนนี้ครับผมนี่กำลังเอาเข่าลงมาในรถแกเนาะครับเนาะ ในรถบรรทุกนะครับเพื่อที่จะนำเอาไปตากนะครับแล้วก็นำเอาไป คัดเลือก แล้วก็นำไปคัดเลือกเมล็ดนะครับเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย หลังจากนั้นต่อไปนะครับผมเอาสำหรับตอนนี้ครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับทีมงานขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยนี่ครับพี่น้องครับนี่ข้าวกข85ครับผม